อ่ะนะฮะวันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะฮะลมแรงนิดนึง <coughs> แต่ถือว่าไม่แรงนะ เราปลูกต้นไม้ไว้นะฮะ4ต้นนี้นะ ที่ ตกลงกันไม่ลงตัวนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่ ว่าของใคร จะ มาตรฐานกว่ากันนะฮะนี่ของทิศ ช่างกีตัวนี้นะฮะของผมออกแบบตรงนั้นนะ ของผมจะมี2อันอยู่นู่นกับช่างจ่อยนะอันนั้นช่างจ่อยอันนั้นของหัวหน้าสอนแล้วมันจะมี อีกต้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ นี่ฮะของช่างกี ก็เอียงนะฮะเสาเอียงนะฮะ เสาเอียงนะฮะต้นไม้ก็เอียงนิดนึงนะเอียงไปทางนี้นิดนึงนะฮะนี่ คือเสานี่มันจะไม่ได้มาตรฐานนี่ครับตอกเสาอย่างนี้นะเอาเหล็กใช้เหล็กด้วยนะครับใช้ไม้ไป1 2 3 4 5 6 7 7ฮะ7ต้นนะเสากับไม้นะใช้ไม้มา ยังเอียงนิดนึงนะฮะ จะเอียงไปทาง ซ้ายนิดนึงนะมันจะเอียงตัวนี้ครับเสานะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่แข็งแรงเวลามัดเนี่ยฮะ มัดตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะเลยเอียงคือเสาพาเอียงนะฮะตัวนี้เสาพาเอียง ใช้เชือกฟางนะฮะ คือ4ต้นนี้เราซื้อมาต้นละ 2,500 นะฮะ ต้นแผ่บารมี อ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไป นะฮะ ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะถึงจะได้เท่านี้อันนี้ปีหนึ่งแล้วนี่ มาปลูกอยู่นี่ปีหนึ่งแล้วนี่ได้ต้นเท่านี้แหละนะฮะ เนี่ยของผมจะใช้ไม้แค่3อัน ของหัวหน้าจ่อย นะฮะ คือตอกตะปูที่แรกนะเอาลวดมัดนะฮะลวดไม่ค่อยอยู่หรอกต้องตอกตะปู ตะปู3ตัวนี้ก็มีโค่นนิดนึงนะฮะมีโค่นนิดนึง น่าจะเป็นลมพัด นะฮะ เสาพา เอียงๆนิดนึงนะก็มีรอยร้าวนิดนึงนะฮะนี่ฮะ แต่ก็พอได้นะครับพอได้อยู่ตัวนี้ ใช้ไม้ไม่เยอะตอกใช้ตอกลงนะ ไม่มีเหล็กนะครับ ใช้ตอกลง ดินอยู่นี่มันจะเป็นดินบดอัดนะครับมันก็เลยทำให้ตอกยากนิดนึงนะฮะใช้รถบดมา บดอัดลงไปนะฮะมันเลยตอกยากมันจะไม่ลึกเท่าไหร่แต่ก็ยัง พอได้อยู่ตัวนี้เอา มาดูส่วนของหัวหน้าสอน ไม้เยอะกว่าเพื่อนเชือกเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ ต้นนี่อยากเหี่ยวอยู่ <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมของหัวหน้าสอนนี่ สอนใต้แน่นี่ เนี่ย คือผมมาแก้ครั้งหนึ่งแล้วนะ เขามัดไม่ค่อยดี ข้างบนมันรูดนะฮะ ข้างบนมันรูด เนี่ย ดูเชือก ใช้ไม้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอันเลยนะฮะ ตอกเหล็กอีก นี่ ขามันลอยแล้วนี่ ตรงนี้มัดไม่มาตรฐานเนี่ย มัด โอ้โห เอ้ย ไม่ผ่านเลยนะนี่ นี่คาตัวนี้งั้นนะล้มแล้วนะนี่ คาเชือกตัวนี้ตัวเดียว อันนี้มันรูดได้นะ เหล็กกับไม้มัดไม่ดี มันจะรูดนะครับ นี่โค่นละ ตรงนี้โค่นแล้วครับ นี่เสาโค่นละ เอียงละ มันจะล้มแล้วนะ เนี่ย ตัวนี้ลอยครับ ไม่มาตรฐานครับ ของหัวหน้าสอนใช้เชือกเนี่ย โอ้โห ดูดิ ไม่ใช่เชือก มีแต่อันมาตรฐานทั้งนั้นเลย นี่ ดูเชือกนี่ มัดเครื่องมัดอะไรได้เยอะเลยนั่นเนาะ โค่นฮะ ของหัวหน้าสอนไม่ผ่านเลย ลักษณะนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ มาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็พอได้อยู่ครับ เป็นแบบไม่เปลืองไม้นะฮะ ตัวนี้ก็เอียงนะ เอียง เนี่ย เอียงไปกับเสา เสามันเป็นรูเห็นไหม เนี่ย เอียง อันนี้ก็ใบร่วงแล้ว ไม่รู้จะรอดไหม ไม่มาตรฐานเลย อันนี้ก็เอียงนะฮะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยโค่นนะนี่ ไม่โค่น เอ้า เอียงเยอะเลยนะ <laughs> ต้นนี้ โอ้โห เอียงกับเสานะ เสาตอกไม่ดีนะฮะ มีมาตรฐาน มีต้นนี้นะฮะ กับต้นนั้นนะ สองต้นนี้เอียงหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเกิดไหม เดี๋ยวผมมาปลูกไว้หน้าฝน เพราะว่ามันจะได้ไม่แดดมากนะฮะ เอา ก็ใครจะปลูกต้นไม้ก็ <laughs> ลองพิจารณาดูนะครับ การค้ำนะฮะ ค้ำต้นไม้ไม่ให้มันล้มนะ เนี่ย แบบนั้นจะดีนะครับ ผมไปปลูกอยู่ห้วยผึ้งก็ทำแบบนี้แหละนะ แต่ตอกลงดี ทำมาตรฐานอันนั้น นี่ทีมงานของเราทำเองนะฮะ เลยไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่